ต่อสายตรงดาด้าพูดอะไรกับหนุ่มกรรชัยปมนานาถูกโยง จากประเด็นดาราระดับตัวแม่เบี้ยวหนี้เพื่อนร่วมแก๊งกว่า สี่ร้อย ล้าน คนที่ถูกโยงตอนนี้คือนานาไรบีน่า ล่าสุดหนุ่มกรรชัยรายงานประเด็นนี้ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์รายงานว่า จากที่ในรายการแฉมดดำอ้างว่าเป็นแชทนานาบอกว่า กูไม่รู้ว่ามึงไปได้ยินอะไรมาหรือยังไม่ได้ยินอะไร อยากให้มึงฟังจากกูนะ ผมเองมีโอกาสได้คุยกับมดดำและดาด้า ดาด้าบอกผมว่าพี่หนุ่มบอกคุณผู้ชมด้วยนะ สิ่งที่ดาด้าพูดออกไปคือมุมของดาด้ากับนานาที่เล่าให้คนดูฟัง กับตัวดาด้าเองนานาไม่เคยมายืมเงิน ดาด้าบอกกับผมคำหนึ่งว่า แต่ส่วนอื่นๆต้องให้นานาพูดเองนะ คือตัวเธอเองไม่ได้รู้เรื่องทั้งหมดในเรื่องนานา ต้องให้นานาชี้แจงเอง เลยยังเป็นปริศนาว่าตกลงคือยังไงกันแน่ ถามว่าพี่หนุ่มรู้เรื่องนี้นานหรือยัง พี่หนุ่มบอกว่าพอได้ยินเรื่องนี้ เรื่องนี้ให้เขาออกมาพูดดีกว่า เราตอบอะไรมากไม่ได้ ว่าข้อเท็จจริงอยู่ตรงไหน ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ